สวัสดีค่ะคุณพิชิต วันนี้นะคะ อยากจะมาถามคำถามค่ะว่าอะไรคะที่อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาสภาวิชาชีพบัญชีของเราในด้านการทำบัญชีค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าวิชาชีพบัญชีด้านการทำบัญชีเนี่ยนะครับ เป็นคนกลุ่มใหญ่ในสภาวิชาชีพ ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังแสดงบทบาทไม่โดดเด่น
อ
ไม่ชัดืเจน
ม
ผมคิดว่าถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วครับ ผ่าน สี่ แนวทาง A B C D
A คืออะไรคะ
A นะครับ Accounting Professional ยกระดับมาตรฐาน แนวทางการทำงาน นำความรู้ในวิชาชีพบัญชี มาสร้างคุณค่าแก่ธุรกิจ พัฒนานักบัญชีให้เป็นคู่คิดธุรกิจ
อืม
มีจรรยาบรรณ
มีจรรยาบรรณ
น่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับ
อืมค่ะแล้ว B ล่ะคะ
B Better Balance สนับสนุนการสร้างสมดุล ปรับกระบวนการทำงาน กรอบความคิดและทัศนคติในการทำงานของนักบัญชี ให้ทำงานด้วยความสุขอย่างมืออาชีพ
อืมแล้ว C ล่ะคะ
C Collaboration and Co-creation เป็นศูนย์กลางความร่วมมือแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างนักบัญชี แสดงบทบาทวิชาชีพบัญชี ในการสนับสนุน เกื้อกูล ให้ความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
อืมแล้วข้อสุดท้าย D ค่ะ
D Digital Solution ส่งเสริมให้ความรู้ พัฒนานักบัญชีให้มีทักษะด้านดิจิทัล รวมทั้งสนับสนุนให้มีการนำดิจิทัลเทคโนโลยีมาใช้ในการขับเคลื่อนธุรกิจ อำนวยความสะดวกและเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการทำงาน
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ขอสามคำได้ไหมคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงสภาวิชาชีพในครั้งนี้ค่ะ
Professional Happy Harmony
อืม
แต่จริงๆแล้วเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้น ผมคิดว่ามันต้องเป็น Sexy Happy Harmony
อืมเซ็กซี่ happy harmony นะคะ
ใช่เลยครับ
ค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ